สวัสดีครับ วันนี้ AUTO LIFT TECH จะมารีวิวกล้อง 360 องศาเป็นแบบ 3D นะครับของ Data System นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ วันนี้ติดตั้งในรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เดี๋ยวลองชมกันนะครับ ถ้าหากว่าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ภาพก็จะตัดเข้ามา นี่นะครับ เราสามารถ เลือกมุมได้นะครับว่า เราอยากจะมองมุมมองแบบไหนก็ได้ตั้งไว้ได้นะครับ มองได้รอบคันเลย เราสามารถเลื่อน ดูมุม แบบด้านข้างรถนะครับสไลด์มุม ดูได้ด้วยนะครับ หรือว่าเราเปิดไฟเลี้ยวด้านขวา ภาพก็จะตัดมาด้านขวานะครับก็ด้านขวาเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนมุมได้นะครับ หรือกด ที่จะเลือกมุมด้านข้าง ได้นะครับ เราจะมีรีโมทให้ปรับได้นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้งานเราเข้าเกียร์ถอยหลัง ภาพก็จะตัดมาด้านหลังแล้วเราสามารถเลือกแบบมุมมองได้ด้วยนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ สวยงามนะครับแบบนี้ ลูกค้าสามารถกดที่รีโมทนะครับ เลือกมุมมองได้เลยนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับสามารถ คือภาพเนี่ยจะเห็นเป็นรอบคันเลยแล้วก็เวลาเราเข้าซอยอะไรอย่างเงี้ยที่แคบๆหรือจอดรถก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ คันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ